Iron Man เป็นหนังบุกเบิกที่อยู่ในช่วงเปิดจักรวาลของ mcu ที่เราได้ดูกันมาถึงทุกวันนี้ เนื่องจากผมเนี่ยนึกครึ้มอยากกลับไปดู Iron Man อีกครั้ง และความรู้สึกของผมที่มีต่อหนังเรื่องนี้ มันก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน หนังว่าด้วยเรื่องราวของหนุ่มอัจฉริยะไฟแรงที่เป็นเจ้าของบริษัทผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ก้าวล้ำอย่าง Stark Industries และมีอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยหลังจากที่เขากลับจากการ present จรวดเจริโก้แล้วเนี่ยโทนี่สตาร์กก็ถูกผู้ก่อการร้ายที่ใช้สมญานามว่า Ten Rings จับตัวไป ซึ่งฉากเปิดของหนังเรื่องนี้สำหรับผมแล้วมันช่างน่าจดจำเสียจริง เปิดเรื่องโดยใช้เพลง Back in Black ของ เอ ซี ดี ซี และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ทราบสาเหตุ คนดูก็เกิดข้อสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นก็มีการเล่าเรื่องย้อนไปในตอนที่ก่อนโทนี่สตาร์กจะถูกจับเป็นตัวประกัน ช่วงนี้ของเรื่องราวเราจะเห็นได้ว่าสตาร์กมีอุปนิสัยเป็นเพลย์บอยหนุ่มเจ้าสำราญ สาวในสต็อกเพียบจนนับชื่อไม่ถ้วน และมีเพื่อนซี้ที่เป็นทหารอากาศอย่างเจมส์โรส ผมรู้สึกแอบเสียดายตัวละครเจมส์โรสนะที่เทอร์แรนซ์ฮาวเวิร์ดไม่ได้รับบทนี้ต่อ หลังจากใช้ชีวิตสุดสำราญเสร็จแล้ว เขาก็ได้ไปเจอกับนักข่าวสาวที่ชวนเขาเกาเหลา แต่จุดลงเอยของนักข่าวสาวกับสตาร์กก็แอบทำผมประหลาดใจอยู่ไม่น้อย ในช่วงที่เดินทางไป present จรวดเจริโก้กับลูกค้า ตอนที่อยู่บนเครื่องบินเนี่ยผมชอบมุกที่ปากบอกไม่เอา แต่สุดท้ายก็เอาเหมือนเดิม นั่นก็คือนิสัยปากอย่างใจอย่างของเจมส์โรส ปากบอกไม่กินเหล้า แต่ต่อมาภาพตัดไปตอนที่เจมส์โรสนั่งเมาอยู่ แต่เอาจริงฉากที่สตาร์ค present จรวดเจริโก้แล้วก็สาธิตการทำงาน ยิ่งตอนที่สตาร์คหันหลังแล้วก็กางแขนออกมา คืออย่างเท่เลย หลังจากที่เสร็จสิ้นกระบวนการก็เดินทางกลับ แต่ก็มีอุปสรรคมาขวางทางเอาไว้ และสตาร์คก็ถูกผู้ก่อการร้ายจับตัวไปสาเหตุที่กลุ่ม Ten Rings จับสตาร์คมาก็เพราะต้องการให้สตาร์คเนี่ยสร้างจรวดเจริโก้ โดยที่สตาร์คตื่นขึ้นมาด้วยความสงสัย ความฉงนใจ ทำไมถึงมีอะไรอยู่กลางอกเขา และเราก็จะได้รู้จักกับตัวละครอย่างยินเซ่นพ่อพาที่ช่วยชีวิตสตาร์คเอาไว้ รวมไปถึงการอธิบายกับสตาร์คเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่กลางอกของเขาว่ามันคืออะไร มันคือเครื่องยื้อชีวิตช่วยไม่ให้สะเก็ดระเบิดลามเข้าสู่หัวใจ ยินเซ่นเป็นตัวละครที่มาน้อยแต่โคตรทรงพลัง เป็นตัวละครที่ผมจดจำมาได้ตลอด เป็นตัวละครสมทบที่สามารถดึงความเป็นมนุษย์และศีลธรรมออกมาจากตัวสตาร์คได้ ทั้งยังทำให้ตัวละครสตาร์คมีเป้าหมายในชีวิตจริงมากกว่าที่จะใช้ชีวิตไปวันๆ แต่ก่อนที่จะมีการสร้างชุดเกราะเพื่อหลบหนี ก็จะมีการสร้างแหล่งพลังงานใหม่เพื่อยื้อชีวิตให้อยู่ได้นานมากที่สุด ช่วงที่มีการวางแผนเริ่มสร้างชุดเกราะเพื่อหนีออกไปจากที่นี่ เราก็จะได้เห็นกระบวนการพื้นฐานอันละเมียดละไมในการสร้าง สิ่งที่ผมโคตรชอบมากๆ ก่อนที่จะเป็นรูปเป็นร่าง เราจะได้เห็นกระบวนการว่ามันเป็นมายังไง กระบวนการที่เป็นงานฝีมือล้วนๆ หลังจากที่สร้างเสร็จเนี่ยก็มีการอัปโหลดข้อมูลแต่ก็ต้องใช้เวลา ยินเซ่นก็เลยอาสาถ่วงเวลาให้ แล้วสุดท้ายยินเซ่นก็พบกับจุดจบ การสูญเสียยินเซ่นไปจากสตาร์คมันก็ทำให้สตาร์คนั้นตระหนักรู้และก็รู้เป้าหมายในชีวิตของตัวเอง ว่าเขาควรที่จะทำอะไร สิ่งที่เขาทำอยู่ตอนเนี้ยมันถูกต้องแล้วจริงๆหรือไม่ นั่นคือการเกิดคำถาม เกิด conflict ความขัดแย้งในตัวละครภายในจิตใจตัวเอง หลังจากที่สตาร์คหลบหนีออกมาได้ เขาก็ได้เลือกที่จะจัดการแถลงข่าวโดยด่วน โดยเนื้อความที่เขาจะแถลงก็คือการปิดตัวลงของบริษัท Stark Industries ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้ว มันก็จะเกิดความไม่พอใจจากหุ้นส่วนอย่างโอบาเดอาสเตน สตาร์คมีแผนจะสร้างอย่างอื่นแทนที่จะสร้างอาวุธสงคราม เพราะเขาเล็งเห็นว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ในตอนนี้นั้นมันไม่ถูกต้อง เขาจึงมีแผนการเริ่มสร้างชุดเกราะ Iron Man Mark ทู สำหรับผมแล้วการที่ได้เห็นกระบวนการสร้างสิ่งต่างๆที่อยู่ในหนังเรื่องนี้ และเทคโนโลยีล้ำๆ ผมชอบแทบทุกอย่าง มันบ่งบอกถึงการใส่ใจในรายละเอียด รวมไปถึงความสมเหตุสมผลของเรื่องราว มันต้องมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น และค่อยปรับปรุงแก้ไขไป และแล้วก็มาถึงช่วงฝึกบินในช่วงสุดท้าย ซึ่งก็ผ่านไปได้ด้วยดี หลังจากที่ผ่านมาก็ทุลักทุเลพอสมควร จากนั้นจึงมีการเริ่มประกอบชุดเกราะและออกบินจริง ตอนฉากประกอบชุดเกราะ Mark Two ผมยังรู้สึกเฉยๆนะ ยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ หลังจากที่ทดลองบินไปที่จุดสูงสุด แล้วก็เจอปัญหาที่เกี่ยวกับเยือกแข็งก็ทำให้ชุดเกราะหยุดทำงาน จะว่าไปฉากทดลองบินของชุดเกราะ Mark Two ก็เป็นอีกฉากที่ผมชอบไม่แพ้กัน ช่วงที่เริ่มมีการออกแบบ Mark Three จะมีการเติมสีสันเข้าไปจนทำให้ชุดมีเอกลักษณ์มากขึ้น ซึ่งมันก็ถูกต้องแล้ว สีนี้แหละสวยบาดใจ และฉากต่อไปสตาร์กก็ได้ไปงานการกุศลที่บริษัทเขาจัดขึ้นมา โดยที่มีฟิลโคสันคนจากหน่วยชิลมาพูดคุยเจรจาเรื่องการรวมทีมด้วยความที่สตาร์กเผลอไปเห็นเลขาสวยๆของเขาอย่างเปเปอร์พอตแต่งตัวมาด้วยชุดแหวกหลังสุดสวย จนสตาร์กเกิดการเสียสมาธิและละสายตาไม่ได้ จากหนุ่มเพย์บอยกลายเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวของเลขาที่คอยอยู่กับเขาไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนๆสตาร์กจึงไม่ได้พูดคุยกับโคสันอย่างเป็นทางการเรื่องการรวมทีม ซึ่งตอนนั้นผมดูอยู่ก็ยังเด็กยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชิลมันคืออะไร แต่พอมาถึง The Avenger ผมก็ได้เข้าใจแล้วว่าอืมชิลคืออะไร รวมไปถึงตัวละครฟิลโคสันกลับกลายเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกเสียดายและก็เสียใจมากที่สุดที่เขาไม่ได้อยู่ในจักรวาลหลักต่อ ตัวละครที่ฆ่าฟิลโคสันก็เป็นตัวละครที่แฟนมาเวลรักมากๆไม่แพ้กันอย่างโลกิ ในขณะที่สตาร์กกำลังนั่งดูข่าวผู้ก่อการร้ายเทนลิงกำลังกดขี่ประชาชน นั่นก็ทำให้สตาร์กเนี่ยสวมชุดเกราะออกเดินทาง ฉากใส่ชุดเกราะ Mark สามนี่แหละผมว้าวที่สุดละเพราะองค์ประกอบต่างๆภายในหนังเนี่ยตอนประกอบมันค่อนข้างที่มีรายละเอียดที่เยอะมาก แล้วมันก็ทำให้ผมว้าวสุดๆละ sound ประกอบในช่วงประกอบชุดก็โคตรเร้าใจมากๆ หลังจากนั้นก็ตัดไปตอนที่ไอรอนแมนเนี่ยไปถึงที่หมายแล้วก็จัดการกับผู้ก่อการร้ายเทนลิงส์อย่างง่ายดาย โดยเริ่มจากการซัดคนจนตัวลอย ต่อยคนจนกระเด็น ปล่อยลำแสงจากมือ จนไปถึงการสแกนเพื่อล็อกเป้าหมายในขณะที่พลเรือนกำลังถูกจับเป็นตัวประกัน ฉากนี้ก็ถือเป็นอีกฉากที่เท่พอสมควรและก็เฟี้ยวใช้ได้นะ หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจก็ได้มีการบินไปยังจุดต่อไป แต่มันก็คงไม่ได้ง่ายอย่างนั้น ในขณะที่บินบินอยู่ก็โดนรถถังของผู้ก่อการร้ายสอยร่วงลงมาจากฟ้า แล้วก็มีการโดนยิงซ้ำไปอีกหนึ่งเม็ด แต่ก็หลบได้ ฉากนี้ก็แอบเวอร์อยู่นะ หลบกระสุนรถถังได้ ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยคงจะเป็นไปได้ยาก จากนั้นไอรอนแมนก็ใช้ยุทโธปกรณ์จรวดอันนิดเดียวที่ไม่น่ามีพิษสงอะไร แต่ก็สามารถระเบิดรถถังได้ทั้งคัน เพราะกับตอนก่อนที่รถถังจะระเบิดไอรอนแมนก็เดินหันหลังมาอย่างเท่หลายฉากของหนังเรื่องนี้ก็ใช้คำว่าเท่เปลืองเหมือนกันนะ หลังจากเคลียร์ทุกอย่างจนเสร็จสิ้นแล้วเขาก็บินกลับ แต่กลับโดนกองทัพทางอากาศตรวจเจอสิ่งผิดปกติ แต่แท้จริงแล้วก็คือไอรอนแมนนั่นเอง ก็มีการปะทะกันกับยานบินของกองทัพอากาศกันอยู่ชั่วขณะหนึ่ง และทุกอย่างก็คลี่คลายได้สำเร็จ และนั่นก็ทำให้เจมส์โรสหรือว่าเพื่อนของเขาน่ะคือชายที่อยู่ในชุดเกราะนั้นคือไอรอนแมนเอง แต่ตอนนั้นโทนี่สตาร์กยังไม่ประกาศตัวว่าเขาคือไอรอนแมน แล้วภาพก็ตัดไปตอนที่โอบาเดอาสเตนเดินทางไปหาหัวหน้าของกลุ่มก่อการร้ายเทนลิงส์แต่ไม่ใช่หัวหน้ากลุ่มที่แท้จริงนะ เป็นแค่หัวหน้ากลุ่มย่อย ซึ่งในช่วงนี้ของเรื่องราวเราก็จะได้เห็นว่าโอบาเดอาคือตัวร้ายที่ทำได้ทุกวิถีทางเพื่อกำจัดขวากหนามที่คอยขัดขวางอุดมการณ์และความต้องการของเขา ใครที่ขวางทางเขาก็ต้องมีแต่ตายสถานเดียว อาจจะเป็นตัวร้ายที่ไม่ได้โดดเด่นมาก แต่การแสดงของดารารุ่นเก่าอย่างเจฟ บริดเจสก็สามารถถ่ายทอดตัวละครนี้ออกมาได้อย่างอำมหิตและเด็ดขาดชวนให้หวาดกลัว ซึ่งหลังจากที่จัดการหัวหน้าของกลุ่ม Ten Rings นี้เสร็จแล้ว ก็นำชุดที่ถูกเก็บกู้มาได้ Iron Man Mark วัน นำไปพัฒนาต่อเป็น Iron Monger ช่วงที่สตาร์ควานให้เพปเปอร์ไปขโมยข้อมูลการซื้อขายอาวุธของบริษัท เพื่อที่จะหาที่อยู่ของอาวุธและทำลายทิ้ง ช่วงนี้ของเรื่องราวจะทำให้เราได้เห็นว่าตัวละครสตาร์คมีพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้น จากตัวละครที่เป็นไอ้หนุ่มเจ้าสำราญใช้ชีวิตแบบไร้จุดหมาย เป็นคนที่เชื่อมาตลอดว่าสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมามันต้องถูกนำไปใช้เพื่อสันติภาพ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น สตาร์คไม่ใช่ชายผู้ค้าสันติภาพ แต่เขาคือชายผู้ค้าความตาย การที่เขาต้องเกือบตาย รวมไปถึงการที่ได้เห็นอาวุธตัวเองมาทำร้ายตัวเอง และถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด มันก็ทำให้เขาตรัสรู้ได้อย่างแท้จริงว่าเขาควรทำอะไร นี่คือพัฒนาการของตัวละครที่ดีที่ผมมองว่าเนี่ยแหละถูกต้องแล้ว และเขาก็พร้อมที่จะไถ่บาปและก็เป็นคนที่ดีขึ้น การที่สตาร์คเข้าใกล้ความตายนั้นทำให้เขาตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตตัวเองมากขึ้น หลังจากที่เพปเปอร์ได้ข้อมูลตามที่ต้องการแล้ว ภาพก็ตัดไปที่ช่วงโอบาเดอากำลังเสวนากับทีมวิศวกรในการสร้างแหล่งพลังงานแบบเดียวกับที่อยู่กลางอกของสตาร์คแต่ทีมงานก็ทำไม่ได้เพราะเขาไม่ใช่สตาร์คนั่นจึงทำให้โอบาเดอาไปชิงเอาแหล่งพลังงานกลางอกของสตาร์คจนเขาเกือบตายอีกครั้ง แต่ดีที่เพปเปอร์เก็บของเก่าเอาไว้ให้ และนำมาให้เป็นของขวัญ ซึ่งก็ทำให้สตาร์คกลับมามีชีวิตอีกครั้ง หลังจากที่เกือบตาย และแล้วก็เข้าสู่ช่วงท้ายของเรื่องราวที่มีการปะทะกันระหว่างไอรอนแมนกับไอรอนมองเกอร์ซึ่งการต่อสู้ในครั้งนี้แน่นอนว่าไอรอนมองเกอร์ต้องได้เปรียบกว่า เพราะเทคโนโลยีของชุดที่ดีกว่าและล้ำกว่า แต่กับไอรอนแมนที่ชุดยังไม่สมบูรณ์มากพอ มีข้อจำกัดที่พลังงานสามารถใช้ได้อย่างจำกัด แต่โอบาเดอาลืมนึกถึงการเกิดเยือกแข็งกับชุดเกราะไป นี่อาจจะไม่ใช่ช่วงไคลแม็กซ์แอคชั่นตูมตามมากมาย แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ยังคงความสนุกไว้บนพื้นฐานที่ใกล้เคียงความเป็นจริงอยู่ และแล้วก็สามารถจัดการโอบาเดอาได้จากการช่วยเหลือของเปปเปอร์ที่ทำเอาสตาร์กในเลือดตกยางออกพอสมควร ในที่สุดก็มาถึงฉากที่สตาร์กจะจัดแถลงข่าว โดยที่มีโพยจากโคสันใช้ในการแถลง แต่เขาเลือกที่จะประกาศตนว่าเขาคือไอรอนแมนแบบเท่ๆ สำหรับผมแล้วหนังเรื่อง Iron Man มันเป็นมากกว่าหนังฮีโร่ทั่วไป มันเป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตของสตาร์กรวมไปถึงการไถ่บาปและการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรม สตาร์กจากที่เคยเป็นเพียงนักธุรกิจผู้แสวงหาแต่ผลกำไร กลับกลายมาเป็นฮีโร่ที่ใช้ความสามารถและก็ความรู้ของตนเอง เพื่อปกป้องโลก หนังสะท้อนแนวคิดที่ว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอาจเป็นดาบสองคม สามารถเป็นได้ทั้งอาวุธที่สร้างความเสียหาย และเครื่องมือที่ใช้ช่วยเหลือผู้คน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้ใช้ นอกจากนี้ตัวหนังก็ยังเน้นเรื่องอำนาจและก็ความรับผิดชอบ สตาร์กตระหนักว่าความสามารถและทรัพยากรของเขาไม่ควรถูกใช้เพียงเพื่อประโยชน์ส่วนตัว แต่ต้องนำมาใช้เพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวม อีกทั้งยังสะท้อนให้เห็นถึงการต่อสู้กับศัตรูภายใน ไม่ว่าจะเป็นด้านมืดของตัวเอง หรือคนรอบข้างที่ใช้เทคโนโลยีในทางที่ผิด สุดท้ายหนังเรื่องนี้ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของจักรวาล Marvel Cinematic Universe หรือ mcu ที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ มันเปลี่ยนโฉมวงการหนังซูเปอร์ฮีโร่ทำให้ Iron Man เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องราวของตัวละครตัวละครหนึ่ง แต่เป็นการวางรากฐานสำหรับจักรวาลภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเต็มไปด้วยตัวละครและก็เรื่องราวที่เชื่อมโยงกันอย่างน่าสนใจ ผมละคิดถึง Marvel ยุค Infinity Saga เสียจริง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้ก็ยิ่งดี และที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงในครั้งต่อๆไปด้วยล่ะ แค่พวกคุณทำแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่เปี่ยมล้นสำหรับผมแล้ว หรือถ้าหากใครมีทุนทรัพย์ก็สามารถ Super Thanks กันได้นะครับผม